ฮึบ ตุ่ม ยะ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  ผึด ฉึก ฮ่า อะอ้า เออโอ้ย เอ๊ะเอ๊ะ นี่มันมังกรนี่ ปรมาจารย์หลาน เจ้ายังเด็กอยู่ทำไมถึงได้คิดจะจบชีวิตตัวเองอย่างนี้ล่ะ เออ คือว่าข้าไม่ได้จะฆ่าตัวตาย แต่มันคืออุบัติเหตุ ฮึบ อะ อะอ้า ฮะ เสี่ยวเฮยฟางเจ้าพัฒนาขึ้นแล้ว แม้ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งขึ้น ก็ห้ามทำแบบนี้อีกนะ เพราะว่าถ้าเกิดตกลงมามีหวังตัวแตกเป็นเสี่ยงๆแน่ นี่คือวิญญาณเยาว์วัยของเจ้าเหรอ เชื่องดีจริงๆเลย บางทีมันอาจจะพบเส้นทางสู่ประตูมังกรก็ได้นะ ถ้าเกิดไม่มีอะไรแล้ว ข้าขอตัวไปฝึกต่อก่อนก็แล้วกันนะ ขอบคุณมากศิษย์พี่หญิงที่ช่วยเหลือข้าเอาไว้ ตอนนี้ถ้าเกิดเจ้าได้พบกับหมาป่าน้อยที่รังแกเจ้าตอนที่อยู่ในวิหารมังกร เจ้าอาจจะชนะพวกมันได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยก็ได้นะ ฮ่า ที่พักแห่งสถาบัน ข้ายอมแพ้แล้วได้โปรดข้ายอมแพ้แล้ว ครั้งหน้าที่ข้าบอกให้เจ้าช่วยทำงานก็อย่ามาพูดไร้สาระอีกล่ะ ไม่เห็นจะมีอะไรน่าสนใจเลย วิญญาณเยาว์วัยต่อสู้กับวิญญาณเยาว์วัยเสียเวลาจริงๆ แห นี่เจ้าหิวอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ เสี่ยวเฮยฟางจะกินปลาเก๋าไปก่อนก็ได้นะ ไว้วันหลังข้าจะหาหนอนใหม่ตัวอ้วนๆมาให้เจ้ากินให้อิ่มท้องเลย ฮ่า เจ้าไม่ได้เป็นอย่างที่เจ้าพูดในตอนนั้น เจ้าโกหก วันต่อมา การทำงานในวิหารมังกรสามารถแลกเปลี่ยนอาหารให้เสี่ยวเฮยฟางได้ก็จริง แต่หากเสี่ยวเฮยฟางโตขึ้นกว่านี้ การทำงานเช่นนี้จะต้องไม่ไหวอย่างแน่นอน ดูเหมือนว่าเขาจะต้องหาช่องทางหาเงินเพื่อสะสมอาหารซะแล้ว นอกจากนี้ยังมีเสี่ยวไป เสี่ยวไปชอบกินน้ำหวาน เมื่อเขาตื่นขึ้นเขาจะต้องได้กินน้ำหวานที่เพียงพอ จูหมิงหลางหยุดก่อน อีแหวะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้า เหม็นเหมือนตกลงไปในส้วมเลย เจ้าไปกวาดมูลมังกรมาอย่างนั้นเหรอ เจ้าคนที่ดูอ่อนแอนี่คือคนที่กวาดมูลมังกรอย่างนั้นเหรอ หากเป็นแบบนี้เจ้าก็ไปทำความสะอาดที่พักของเพื่อนๆต่อด้วยกันละกัน ยังไงเจ้าก็เป็นคนกวาดมูลมังกรอยู่แล้ว ไปกวาดที่พักของเพื่อนๆต่อก็ไม่น่าจะเป็นอะไร อะไร นั่นมันธุระของเจ้า เมื่อวานเจ้าไม่ได้มาที่นี่เจ้าไม่มีสิทธิ์พูด ผู้ที่อ่อนแอที่สุดคือคนที่จะต้องทำความสะอาด